ยายบัว ดูอะไรจังเลยยายบัว
โอ้ไม่ต้องแบ่งละค่ะขอบคุณค่ะเอาแบ่งเหรอคะ
บัวขอกินหน่อย ขอกิน
ขอพี่เปรมขอกิน
ไม่เอา
โอ้แบ่งพี่เปรมด้วย
ไอ้ป่ะพี่เฟรม
ฮะ
ขอดิ
อ่างำ
ขอดิ
วาย
น้องดิ
พอแล้วให้
ขอน้องกินได้แบ่งน้อง
โหยให้กินป้อนใหญ่เลย อ่า
ใครวะ
ให้
เหรอ นั่นแหละไหมเขามันต้องแบ่งปันกัน
อ่ะฮ่า งำ อ่า มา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  ให้
ขอสับไม่สับไม่ปันมาแล้วไอ้เสือ กอดตาเลย
โอ้โหบัว
ไม่นิ่งเลย
ใจเย็นลูกบัวใจเย็น อ๋อป้าพี่เปรมเหรอ
เฟรมกินข้าวอะไรเนี่ย
โอ้โหพี่เปรมกินจริง <laughs>
เฟรม
พอเอ็ม กินจริงเหรอ บัวพี่เปรมกินหมดแล้วลูก
โอ้
เออเอาคืนมา
เอากินกัดนิ้วแล้ว
อือหือ
โอ้โหกัดแบบมัน
โอ้โหป้อนพี่เปรมอีกแล้วอะไรเนี่ยป้อนแต่พี่เปรมเนี่ย อือหือ อือหือ
ไม่เห็นหน้าน้องบัวเลยเปรมอ่ะเห็นสักขาแม่บัว โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อุ้ยโทษที200.2 ล้านเปอร์เซ็นต์เห็นแค่ยายบัว
อ่ะป้อนป้อนป้อนอีกแล้วป้อนพี่เปรมอีกแล้วโอ้โหหมด รักพี่เปรมจังเลยป้อนแต่พี่เปรม
น้องแบ่งให้ฮะ
ใช่ใช่
เออเก่งเลยน้องบัวเก่งแล้วต้องแบ่งปันเห็นไหมน้องเขายังแบ่งปันเลยเปรม
อ่ะแบ่งแบ่งแบ่ง
มีอะไรต้อง
<laughs> อะยำยำยำค่ะอ่ะแบงแบง
มี อะไร แปม
ไม่เอาครับไม่เอา
แปมมีอะไรกิน ต้องถามยายก่อนรู้เปล่า
ครับ
ยายกินครับอะไรเงี้ยแม่กินไหมครับอะไรรู้เปล่า
ครับ ข้าวเย็นผมกิน KFC
เออไม่ใช่ ไม่ใช่ไปถึงก็ไปกินคนเดียวไม่บอกคนอื่นเลยมันกินไหม ยายกินไหมแม่กินไหมถ้าเขากินก็แบ่งให้เขาบ้าง รู้ไหม
ครับ
อย่าไป มีกินคนเดียวลูกไม่เอาเราต้องเผื่อแผ่ลูกมีน้ำใจหัดฝึกมีน้ำใจลูก
ครับ
อือหือ
เน็ตมันไม่ดีวะเนี่ยแป๊ะมันหยุดตลอดเลยอะ
อ่ะแบงแบง เออแค่นี้ละพ่อ
แค่นี้แหละลูก
ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับรักตาเลี้ยงนะนุ่น
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาออกมา
มันไม่เคลื่อนไหวแล้วมันแข็งอย่างเดียวเลยอะ
วาง
เหรอ งั้นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับรักตาเลี้ยงนะนุ่น
แป๊ะ
นะครับ
แป๊ะ
นี่กี่นิ้ว
เขาวางไปเลย
แค่นี้แหละ
ครับสวัสดีครับรักตาเลี้ยงนะนุ่น
เออ
น้ำในบึงใหญ่ลอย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 ไปเลย
เอ้ยบัวหมดไปหมดปากเลยเหรอลูกออกมาลูก ออกมา เอาออกมาขอเออขอ พี่เปรมกินต่อป้อนพี่เปรม
เอ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
พี่เปรมมากินเลย
ไม่เอา กินมาเยอะแล้วไม่เอากิน
พอแล้วลูกขอเถอะขอแม่คายออกมา ขอ อืม อืม หมดแล้ว <laughs> ตัวแสบ อือหือเอง ยังไงเนี่ยคุณบัว คุณบัวเก็บสต็อกไว้กี่อันเนี่ย คุณบัวพอแล้วคุณบัวพอ คุณบัวจะเอาอะไรคุณบัวจะเอาอะไร คุณบัวชอบเหรอคะ คุณบัวชอบแอปเปิลเหรอคะคุณบัวแบ่งหน่อยสิคะอ้าม อ้าม แบ่งหน่อยค่ะแบ่งคุณป้าป้าคนดูหน่อยอ้าม แบ่งคนดูหน่อยอ้าม <laughs> เก่งมาก วันนี้เราดูยายบัวกินแอปเปิลใจดีแบ่งทุกคนด้วยค่ะ งั้นไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ